ค่ะพบกับยะโสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยะโสจะมาทำเมนู ฟักเขียวต้มซี่โครงหมูค่ะ วันนี้ยะโสก็ได้ ฟักเขียวมาจากในไร่พอดีไปไล่มาแล้ว เพื่อนข้างๆไล่ให้ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีฟักเขียววันนี้ยะโสใช้หนึ่งลูกค่ะ ซี่โครงหมูค่ะ เป็นซี่โครงหมูอ่อน หรือว่าซี่โครงหมูอ่อนหมูแก่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ น้ำมันพืชสำหรับเจียวกระเทียมพริกไทย แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็เกลือ แล้วก็สามเกลือค่ะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีค่ะ อันนี้ก็ ต้นหอมรากผักชีเอาไว้โรยตอนสุกแล้วค่ะ ก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ ก็เจียวกระเทียมกับน้ำมันนะคะกระเทียมพริกไทย เจียวให้เหลืองค่ะ พอเหลืองได้ที่แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปผัดค่ะ อันนี้ ผัดของพริกไทยกระเทียมค่ะ อันนี้หมูยะโสก็ลวกน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้มีเลือดแดงๆติด เวลาต้มมันจะได้สวย ค่ะผัดให้หมูกับ กระเทียมพริกไทยเข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ก็เติมน้ำไปหน่อยค่ะ อันนี้มันก็จะสุกแล้วนะคะยะโสจะใส่หม้อ ต้มให้เปื่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็นำซี่โครงหมูกับ ที่เราผัดแล้วนะคะ มาใส่หม้อต้มไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ ฟักเขียวลงไป แล้วก็ใส่ฟักเขียวลงไปเลยค่ะ น้ำไม่เดือดก็ใส่ได้นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ากระดูกหมูเราสุกแล้ว วันนี้สูจะต้มในปริมาณที่ว่าเยอะหน่อย เพราะที่บ้านทานกันหลายคน ก็ทำง่ายๆนะคะ อาหาร ทำแบบทานกันทั้งบ้าน รสชาติไม่เผ็ด เหมาะกับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วย ค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ รอ ให้ฟักเปื่อย เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ ค่ะ นี่เราก็ตุ๋นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูเปื่อยแล้ว ฟักก็นุ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สอง ค่ะเดี๋ยวยโสขอชิมหน่อย อืม ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนทำอาหารก็ล้างมือสะอาดทุกครั้งนะคะ นี่ยโสก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มฟักเขียว ขี้โครงหมู เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ พร้อมทาน ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มฟักเขียวซี่โครงหมู นี่ก็เป็นอาหารทำง่ายๆทานที่บ้านนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมติดตามยโสกดติดตาม กดแชร์ กด ถูกใจ และกด ซับสไครบ์ ให้ยโสเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ